แต้ว ณฐพร เปิดภาพร่วมงานศพคุณพ่อ “ไฮโซณัย ประณัย เห็นแล้วอบอุ่นหัวใจ นางเอกสาวคอยเคียงข้างแฟนไม่ห่าง เรียกได้ว่าเคียงข้างแฟนและคอยให้กำลังใจทั้งแฟนและครอบครัว ตั้งแต่วันแรกจวบจนวันสุดท้ายของงานเลยทีเดียว สำหรับนางเอกสาว “แต้ว ณฐพร เตมีรักษ์” หลังจากที่ “ไฮโซณัย ประณัย พรประภา” ได้สูญเสีย คุณพ่อพรพินิจ พรประภา ไปเมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคม ที่ผ่านมาและเพิ่งจะประกอบพิธีฌาปนกิจไปเมื่อวานนี้ วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยล่าสุด วันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก “แต้ว ณฐพร ก็ได้เผยภาพบางส่วนจากภายในงาน ที่เธอนั้นคอยเคียงข้างให้กำลังใจ “ไฮโซณัย อยู่ไม่ห่างลงอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมระบุแคปชั่นสั้นๆ ว่า เครื่องหมายสี่เหลี่ยม สองแปดหนึ่งศูนย์สองศูนย์สองสาม ซึ่งพอหลังจากที่สาวแต้วไปเผยโพสต์ดังกล่าวไปแล้วนั้น ก็มีบรรดาเพื่อนพ้องคนบันเทิงและแฟนๆ เข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้ยกใหญ่ “แต้ว ณฐพร เปิดภาพร่วมงานศพคุณพ่อ “ไฮโซณัย ประณัย เห็นแล้วอบอุ่นหัวใจ นางเอกสาวคอยเคียงข้างแฟนไม่ห่าง เรียกได้ว่าเคียงข้างแฟนและคอยให้กำลังใจทั้งแฟนและครอบครัว ตั้งแต่วันแรกจวบจนวันสุดท้ายของงานเลยทีเดียว สำหรับนางเอกสาว “แต้ว ณฐพร เตมีรักษ์” หลังจากที่ “ไฮโซณัย ประณัย พรประภา” ได้สูญเสีย คุณพ่อพรพินิจ พรประภา ไปเมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคม ที่ผ่านมาและเพิ่งจะประกอบพิธีฌาปนกิจไปเมื่อวานนี้ วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยล่าสุด วันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก “แต้ว ณฐพร ก็ได้เผยภาพบางส่วนจากภายในงาน ที่เธอนั้นคอยเคียงข้างให้กำลังใจ “ไฮโซณัย อยู่ไม่ห่างลงอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมระบุแคปชั่นสั้นๆ ว่า เครื่องหมายสี่เหลี่ยม สองแปดหนึ่งศูนย์สองศูนย์สองสาม ซึ่งพอหลังจากที่สาวแต้วไปเผยโพสต์ดังกล่าวไปแล้วนั้น ก็มีบรรดาเพื่อนพ้องคนบันเทิงและแฟนๆ เข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้ยกใหญ่